โอเคนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆเขียนเอาไว้ใน description นะครับแต่อันนี้สั้นๆ ผมกะจะพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะก็มันมีเอ่อ thesis นะครับที่ผมแชร์ไปนะน่าสนใจดีนะเรื่องเกี่ยวกับ เผื่อใครยังไม่เห็นนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยในในช่วง สองสาม เดือน สาม เดือนที่ผ่านมา มันมีเรื่องของ Bitcoin thesis ออกมาเยอะพอสมควร เริ่มต้นโดยอาจจะเรียกว่าเริ่มต้นโดย Jason P. Lowery นะฮะ Jason P. Lowery เนี่ย เขาพูดอยู่เรื่อยว่าแบบเขามี thesis เกี่ยวกับ Bitcoin thesis ในที่นี้คือหมายเป็นการสรุป กลั่นกรองความคิดของเขาที่เขาคิดว่า Bitcoin คืออะไรจะส่งผลยังไง แล้วออกมาเป็น thesis อันหนึ่งเป็นเอกสารอันหนึ่งนะฮะ แล้วเขาก็เผยแพร่เป็น พี ดี เอฟ ในที่สุดเขาก็ตีพิมพ์นะหนังสือที่ตีพิมพ์ออกมาที่เป็น Bitcoin Thesis ของ Jason P. Lowery คือ Soft War ซึ่งในนั้นเนี่ยมี มีแง่คิดที่เรียกว่าน่าสนใจเยอะมากๆ และหลายอย่างเป็นแง่คิดที่ผมเองก็พูดมาเรื่อยๆ เช่น การเจริญเติบโตของ network ในลักษณะของ Mycelium Network นะการกินอยู่ Game Theory Network ที่มีชีวิตอะไรต่ออะไร แต่ก็มีหลายอย่างที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันโยงไปนิดหนึ่งนะ เช่นแบบการแบบผูกโยงเข้าไปกับการทำสงครามด้วยการเป็นสงครามเป็นแค่ projection of power แต่ที่มันไม่ใช่อย่างอื่น แทนที่เราจะ project power กันด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ระเบิดนิวเคลียร์เราก็ project power กันด้วย Bitcoin mining หรือว่าตัว Bitcoin หรือหรือหรือจำนวน Bitcoin แทน ซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็น over simplification คนถกเถียงกันเยอะมาก แล้วก็จะมี thesis บิตคอยของทางอีกอันหนึ่งที่ที่เน้นเรื่องของของการเก็บออมนะผมจำไม่ได้นี่ของใครก็ออกมามันก็จะมีคนถกเถียงเรื่อง thesis Bitcoin เยอะแยะ Matt Odell นะครับหนึ่งในแบบ Bitcoiner รุ่น Original โอ จี นะก็ได้นำเสนอ thesis Bitcoin ของเขาด้วยนะก็บอกว่า thesis Bitcoin ของเขาเนี่ย ใช้เวลานานมากในการตกผลึกกลั่นกรองออกมา เพื่อให้ได้ข้อสรุปของ Bitcoin ที่เขาคิดว่าน่าที่จะดีที่สุด แล้วผมได้อ่านแล้วก็ถือว่าเป็น thesis ที่ผมเห็นด้วยเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ ชื่อของ episode วันนี้เลย stay humble and stack sats นะ อย่าไปคิด ที่เราพูดอยู่เรื่อยๆเนาะอย่าฉลาดมาก stay humble นะครับ แล้วก็ค่อยๆ stack sats ไป ประโยคนี้หลายคนอาจจะคิดว่า พูดง่ายไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่ง่ายนะ ผมเจอคอมเมนต์เยอะฮะ Bitcoin ไม่แฟร์เลย ใครที่ได้เข้ามาแรกๆ ยุคแรกๆโหมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนบิตคอยรวยตายเลยดิ อย่างนี้มันไม่มี distribution of wealth มันไม่มีมันไม่แฟร์ไม่อะไร ข้อที่หนึ่งคือ Bitcoin ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ fairness ในแง่ของ distribution of wealth เราไม่เชื่อในเรื่องของการที่ทุกคนจะต้องมีเท่ากัน เราเชื่อว่าทุกคนควรจะมีสิทธิในการที่จะเก็บออม เก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคตนะครับ และจริงๆ ถ้าคุณไปดูตัวเลขเกี่ยวกับ distribution of wealth ใน Bitcoin คุณจะเห็นว่าเงินมันกระจายมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี จาก whale ที่ถือก้อนใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆ เหล่านั้นมักจะถูกแตกออก แตกออก แตกออก แล้วกระจายไปอยู่ในมือรายย่อยมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกปี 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 เท่าที่ข้อมูลพอจะทำให้เราอุปมาณได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า Bitcoin เป็นเงินที่ไม่มี yield นะ เพราะว่า Bitcoin เป็นเงินที่ไม่สามารถงอกเงยได้ด้วยตัวเอง มันเป็นเงินในฐานะที่มันเป็นเงินที่แท้จริง คือเป็นเพียงแค่คำสัญญาของการเรียกว่าของการเรียกคืนมูลค่า สินค้าบริการเวลาและพลังงานในอนาคตนะครับคำสัญญานี้ถือไว้เฉยมันกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่ถือไว้เยอะๆ ก็จะค่อยๆ ผ่องถ่ายมันออกมาเพื่อลงทุนในโครงการต่างๆ ที่เขาเชื่อ เพื่อนำมาใช้จ่าย ไม่ว่าจะฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยขนาดไหนก็ตามแต่เงินเหล่านั้นก็จะกระจายออกไป แล้วเมื่อเงินมันไม่สามารถถูกผลิตเพิ่มขึ้นได้โดยง่าย มันก็แค่ย้ายมือไปอยู่ในมือของรายย่อย ซึ่งสามารถที่จะเก็บเงินเหล่านั้น และมั่นใจได้ว่าเงินเหล่านั้นไม่เสื่อมค่าลง แล้วค่อยๆ accumulate stack sat เก็บหอมรอมริบ เราเห็นสถิติที่ว่ากุ้งมีจำนวนเยอะขึ้นเป็นประวัติการณ์กุ้งคือคนที่ถือบิตคอยน์น้อยกว่าหนึ่งบิตคอยน์นะฮะหรือมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง บิตคอยน์เราเห็นปูมากขึ้นเป็นประวัติการณ์คือคนที่ถือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ในขณะที่คนที่ถือเยอะๆค่อยๆลดลงลดลงเมื่อเวลาผ่านไปตรงกันข้ามกับเงิน fiat ที่บอกว่าจะกระจายรายได้ แต่ในที่สุดยิ่งรวยกระจุกจนกระจายมากขึ้นมาเป็นเวลาร้อยปี แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าแบบบิตคอยน์มันเลวอ่ะแต่อีกอันหนึ่งที่จะให้บอกก็คือ มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับการที่คนจะเข้าไปแรกๆแล้วถือบิตคอยน์ถึงปัจจุบันนี้ ผมรู้จักคนที่ได้มีโอกาสรู้จักบิตคอยน์ก่อนผม สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ช่วงเดียวกับผม แล้วทุกวันนี้ไม่มีบิตคอยน์เยอะแยะเต็มไปหมดครับนะฮะทำหาย key หาย passphrase ลืม โดนขโมย โดนโกง โดน phishing หายเอาไปใส่ไว้ใน Exchange แล้วหาย เอาไปเทรดเป็น shitcoin แล้วเจ๊ง ต่างๆ นานา มันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่คนในยุค โอ จี จะอยู่รอดมาถึงทุกวันโดยยังมีบิตคอยน์ของเขาอยู่ ผมเองก็เสียไปเยอะระหว่างทางนะฮะ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้เลย หลายคนบอกแค่ถือบิตคอยน์เฉยๆมันง่ายมาก มันไม่แฟร์เลยบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะ temptation ของการที่เราจะเข้าไปแสวงหาผลกำไรจาก speculation ของ fiat market ของ high time preference market มันสูงเหลือเกิน จนหลายคนก็เรียกว่าโดนดึงดูดให้หลงทางไปข้างทางนะฮะหลายคนทำเสียทำหาย วิธีการเก็บรักษาบิตคอยน์ในอดีต วันนี้เรามาคุยกันเนี่ยฟังดูเหมือนยากใช่ไหมในอดีตยากกว่านี้อีกเยอะครับ ยากกว่านี้อีกเยอะมากๆ คนธรรมดาไม่มีทางเก็บให้มันปลอดภัยได้เลย ทุกวันนี้พอเป็นไปได้ แต่ก็ยังยากอยู่ อนาคตมันจะง่ายกว่านี้ แต่ว่ากว่าที่มันจะง่ายกว่านี้ แล้วทุกคนสามารถเก็บได้โดยไม่ต้องใส่ใจอะไรมากแล้วเนี่ย ก็แน่นอนมันก็จะผ่านไปในอนาคตมากแล้ว แล้วถ้ามันยังไม่ตายมันก็มีแต่โตใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะดูไม่แฟร์ว่าทำไมคนในวันนี้ สามารถที่จะเข้าได้เร็วกว่าคนในอีกสิบปีข้างหน้า แต่อย่าลืมว่าเข้ามาเจอความเสี่ยงมากมาย มันไม่ใช่ความเสี่ยงจากความผันผวนของราคานะแต่เป็นความเสี่ยงที่ มันจะไม่สามารถทำให้คุณสามารถถือ Bitcoin เหล่านั้นไปในระยะยาวได้ เพราะว่าคุณไม่ stay humble คุณคิดว่าคุณเก่งกว่าตลาด คุณคิดว่าคุณจะ time ตลาด คุณจะขายที่จุดสูงสุด แล้วคุณจะซื้อที่จุดต่ำสุดนะคุณคิดว่าคุณจะเทรด คุณคิดว่าคุณจะเทรดเอาคอยเพื่อ make more bitcoin ผมเห็นคนพูดอย่างนี้แล้วเจ๊งไปหลายคนละ คนที่สำเร็จได้มีไม่กี่คน มีเพียงหยิบมือเดียว แต่คนส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่คนกลุ่มนี้ แล้วก็คิดว่าเขาเองก็จะสามารถทำแบบนี้ได้ แต่เชื่อเถอะคุยมาร้อยสองร้อยคน มันมีไม่ถึงสองถึงสามคนที่สามารถทำได้อย่างยั่งยืนจริงๆนะครับ มันไม่ง่ายนะ คนทั่วไปจะคิดว่าเก่ง ตัวเองเก่ง ฉลาด แต่ Bitcoin จะสอนว่าในที่สุดแล้วอะถ่อมตัวเถอะ คุณไม่ได้ฉลาดกว่าคนอื่นมากมายหรอกนะฮะคุณแล้วบิตคอยน์จริงๆอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เงินตัวนู้นตัวนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ stay humble นะฮะอย่าไปอวดเก่ง อย่าไปอวดฉลาดมันมาก ลดอีโก้ตัวเองลง แล้วแค่มองมันว่า เฮ้ย คุณเชื่อหรือคุณชอบในอนาคตที่ sound money ที่ไม่สามารถถูกผลิตได้โดยรัฐบาล หรือสามารถถูกควบคุมกำกับราคาอัตราค่าแลกเปลี่ยนโดยรัฐบาลได้ มันจะมีผลต่อโลกไหม คุณเชื่อในโลกใบนั้นไหม คุณอยากเห็นโลกใบนั้นไหม ถ้าคุณเชื่อ คุณก็แค่ค่อยๆ stack sat ไป step ที่สอง stack sat ไม่ได้แปลว่าซื้อหมด all in วันนี้เสี่ยงนะหนึ่งในประโยคอันหนึ่งที่ผมเจอที่ที่เขาโพสต์ด่าก็จะบอกว่าเฮ้ยคนวันก่อนซื้อบิตคอยน์ห้าบาทสิบบาทก็ได้วันนี้ต้องซื้อเป็นหมื่นเป็นหมื่นเหรียญไม่ใช่วันนี้คุณซื้อห้าบาทสิบบาทก็ยังได้ คุณก็ได้น้อยลงก็ถูกต้องก็แค่นั้นเพราะว่าระดับความเสี่ยงมันน้อยกว่าเยอะนี่ความเสี่ยงในการเก็บรักษาใน temptation ต่างๆ ในการพิสูจน์ตัวเองในวันแรกโปรเจกต์นี้มันยังไม่ได้เป็นอะไรมากกว่าแค่แบบ meme coin พูดง่ายๆนะครับมันไม่มีอนาคตให้เห็นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นการจะวางห้าบาทลงไปมันก็คิดว่าวางทิ้ง การจะวางแสนบาทในวันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้คุณสามารถวางเป็นล้านได้โดยไม่ได้คิดอะไร ความแตกต่างนี่คือความเสี่ยงที่ลดลงที่มันประจักษ์อยู่นึกออกไหมแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องวางเป็นล้าน คุณจะวางเป็นห้าบาทสิบบาทเพื่อเก็บออมก็ได้ stack sat คืออย่า กระโจนเข้าไปเต็มตัว เพราะว่าถ้าคุณเข้าไปเต็มตัว ความผันผวนจะ shake คุณออกมาจาก Bitcoin โดยที่คุณไม่ต้องการที่จะออก คุณไม่เหลือเงินกินข้าว คุณไม่เหลือเงินใช้ชีวิต ในที่สุดคุณต้องขาย Bitcoin ของคุณ แล้วคุณก็มักจะโดนบังคับขายในช่วงเวลาที่ตลาดมันซบเซานะกลายเป็นว่าในที่สุดแล้วคุณเก็บ Bitcoin ได้น้อยกว่า หรือว่าคุณไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตของคุณได้ในลักษณะที่คุณต้องการ stack sat คือเก็บสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทนะฮะเก็บ sat พึงบรรจบให้ครบบิตแค่นั้นเอง คุณมีปัญญา stack sat เท่าไหร่ค่อยๆ stack ไปศัตรูของการ stack sat มีนะฮะส่วนหนึ่งเลยที่ผมค่อนข้างเตือนเรื่อยๆก็อาจจะเป็นเรื่องของค่า fee exchange ในการถอนออกที่ค่อนข้างสูงทำให้คุณต้องฝากไว้ใน exchange เป็นเวลานานกว่าจะถอนออกได้แต่ละครั้งเพิ่มความเสี่ยงใน counter party นี่คือความเสี่ยงที่คุณต้องต้องต้องพิจารณาและยอมรับในอนาคต ค่า withdrawal fee อะไรต่ออะไรอาจจะถูกลงความเสี่ยงน้อยลงนะมันก็คือเรื่องของอนาคต ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีว่าเข้าก่อนเจอความเสี่ยงก่อนเสมอนะครับ คุณมีวิธีอื่นคุณอาจจะต้องขวนขวายหาวิธีใช้ไลท์นง Lightning เดี๋ยวนี้มันง่ายขึ้นเยอะสมัยก่อนไม่ได้มีทางเลือก นะสมัยนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ก็หวังว่ามันจะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆแรงดึงดูดที่จะให้คุณเอา Bitcoin ของคุณไปเทรด shitcoin meme coin ต่างๆนานามันมากขึ้นแต่ว่าประวัติศาสตร์มันก็เริ่มทำให้คนเห็นได้มากขึ้นเรื่อยๆว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีค่าจริงๆบางสิ่งบางอย่างมันเป็นแค่ fad ชั่วคราวเราก็สามารถ treat มันได้ในลักษณะที่ควรที่จะ treat มัน stack sat stay humble stack sat นะฮะ เป็นคำที่ Bitcoiner พูดกันมานานแต่ว่า น้อยคนที่จะเข้าใจจริงๆแบบที่เรียกว่า เข้าใจ จากข้างในนะฮะ มันต้องอาศัยเวลาหลายปีพอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาใหม่ตอนนี้ก็แค่เป็นคำที่เตือนใจแต่กว่าจะเข้าใจคุณยังไม่เข้าใจคุณต้องใช้เวลาใครที่อยู่มานานแล้วคุณจะค่อยๆเริ่มเข้าใจ นะฮะ ถ้าคุณเชื่ออนาคตนี้อย่างที่ผมบอกถ้าคุณเชื่อว่าโลกมันจะดีกว่าถ้ามันมี sound money คุณก็แค่ stack sat ของคุณไปเรื่อยๆ เท่าที่คุณมีปัญญาจะทำไหวด้วยวงเงินที่ไม่ได้ส่งส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของคุณในปัจจุบันตอนนี้เพราะว่าคุณกำลังลงคะแนนโหวตเพื่ออนาคตที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ไม่ต้อง stack sat คุณไปเทรดไปอะไรต่ออะไรไปนะฮะแล้วในที่สุดคุณก็จะเสียเงินให้กับคนที่เขาค่อยๆ stack sat นั่นเอง